เขาจะเก็บร้านจริงแล้วอ่ะ Everyone my mom not come. I still here alone. Yeah. จะได้กลับไหมพี่ได้กลับเดโหเราก็ กินน้ำเต้าหู้เพื่อนตาก่อนนะ ขอบคุณค่ะ แม่ไม่ลืมใจอยู่ค่ะหนูเดินไม่ได้หนูเดินกลับไม่ได้อะ ตัว หากบ ทุกคนกบมันกำลังจะจู่โจมหนู Yeah, seriously, I'm alone right now. My mom and my dad have to go to my sister noodle shop because there's an accident. So
มันต้องไม่มีคนไลฟ์อะหมายถึงว่าที่สมมติไลฟ์อยู่คนเดียวใช่ปะแล้วทุกคนเข้ามาดูไลฟ์แล้วค่อยกดเชิญนึกออกปะ
อ๋อเอ้ยปิ่นปิ่น เหมือนตอมบอกว่าพี่แบงค์ชวนเข้าไลฟ์เราลองออกจากกันก่อน
โอเค
เราไปไงอ่ะแล้วเราไปไงอะ
นั่นน่ะสิ
เอองง
หรือเราเชิญกับพี่ตั้มเนี่ยลองดู
Confusing right now. โอ้
ยังไงสิ
ไม่ต่ออะแล้วพี่แบงค์อยู่ไหนอะ
ไม่พี่แบงค์ก็อยู่ในคอมเมนต์ในไลฟ์
นะ
อ้าว
พี่แบงค์ก็อยู่ในคอมเมนต์ในไลฟ์แต่ว่าพี่แบงค์ไม่ได้ขึ้นไลฟ์พี่บอกว่าครั้งหน้านะเพราะว่าครั้งเนี้ยพี่แบงค์แบบอยู่ข้างนอกเอ้ยไม่ใช่อยู่ข้างนอกคุยมากเออ
อ๋อ
มีคนบอกว่าให้ไปรับอันดาหน่อยอันดาถูกทิ้งที่ร้านน้ำเต้าหู้
อ๋อใช่
อ้าวทุกคนมันไม่ได้อ่ะ
ร้านพิงโดนรถชน แล้วแม่กับป๊าแม่ก็เลยต้องไปส่งป๊าไปเอารถแล้วก็ไปดู แล้วก็
ใครโดนรถชนนะ
อ้าวพี่ซีน
ร้านพิงโดนรถชน
ใครนะ
ร้านร้าน
อ๋อร้าน
ร้าน
ร้าน
so แต่ร้านนั้น
พี่ซีนลงไลฟ์แล้วเหรอ
ปิดสี่ทุ่มอ่ะเขาทำไงเนี่ย
เขาไปรับไหม
ไม่เป็นไร ถ้ามาร้านก็น่าจะปิดละ
ถ้ามันไลฟ์แบบอ๋อหนูรู้แล้วทุกคนถ้าเราไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะ แล้วเรากดจอยรวมกันอะมันจะเป็นแยกคอมเมนต์ใครคอมเมนต์มันแต่ว่าถ้าไลฟ์คนเดียวแล้ว ทุกคนดูไลฟ์อยู่แล้วค่อยเชิญขึ้นน่ะมันถึงจะเป็นคอมเมนต์รวม
คอมเมนต์รวมยังไงนะ
คือสมมติไลฟ์คนเดียวใช่ไหมสมมติพี่แบงค์ไลฟ์แล้วเราทุกสามคนไปดูพี่แบงค์แล้วพี่แบงค์เชิญพวกเราอะขึ้นไลฟ์พร้อมกันโดยที่เราไม่ได้ขึ้นไลฟ์ตัวเอง
อ๋อ
คือเราไปจอยไลฟ์เขาเลยอันนั้นน่ะถึงจะเป็นคอมเมนต์รวมกัน
อ๋อ
ใช่ไหมมีคนบอกว่าใช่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 
แบบนี้นี่เอง แบบนี้นี่เองแบบนี้นี่เองโอ้ว้าวว้าวว้าว
อันนี้มันแยกใช่พี่แบงค์จะไลฟ์ไหมถ้าพี่แบงค์จะไลฟ์เดี๋ยวหนูลงแล้วพี่แบงค์ไลฟ์แล้วเดี๋ยวพวกหนูค่อยกดเข้าไป
ไปขึ้น พี่แบงค์อยู่ห้องปิดเหรอวันเนี้ย
ใช่
เมื่อกี้พี่แบงค์มาบอกว่าอยากถ่ายรูป
อ้าว
แล้วก็แบบ
อ๋อใช่พี่แบงค์บอกที่หนูบอกไงว่าเดี๋ยวตัว
มาจินตนา
I is Banky
อิสเวนกี้อยากทำอะไรเดี๋ยวให้ทำ
เอาเข้าไป
เออ
พี่เราทำทุกอย่างตาม
พี่อีสแอนกี้
พี่แบงค์บอกว่าขอ5 นาที
ได้
พี่แบงค์จะขึ้นไลฟ์ด้วยเหรอ
ได้
อืม
แรงเกิน แรงเกินพี่ขาแต่ดีแล้ววันนี้หนูสวยวันอื่นหนูไม่ได้มาแบบนี้
อ่า
หนูไม่สวยหนูโดนทิ้งไว้อยู่ร้านน้ำเต้าหู้หนูไม่สวย
แล้วเดี๋ยวถ้าพี่ไลฟ์พี่แบงค์ไลฟ์เราจะลงแล้วเราก็จะเข้าไปดูห้องพี่แบงค์แล้วให้พี่แบงค์เชิญขึ้น
ได้
แล้วเราลงยังไงอะ
หมายถึงว่าเราปิดไลฟ์ใช่ไหม
ไลฟ์เลยใช่
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวรอพี่แบงค์ไลฟ์ก่อน
ได้ได้ได้
ทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งนะแม่ยังไม่มา
ได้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  ตอนนี้คอมเมนต์
สภาพ
ในห้องเขามีแต่เขาไปรับไหมเขาไปรับไหมเขาไปรับไหม เขาไปรับ
เนี่ยมันไม่ตอบแล้วกันจ้ะ
เนี่ยใครอยากกินน้ำเต้าหู้ก็เชิญได้นะ
อ๋อพี่แบงค์บอกว่าย้ายไปไอจี
ได้ไปไอจีเหรอ
แอปไอจี
ได้ได้สิ
ได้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 แล้วเราพูดชื่อไลฟ์เราพูดชื่อแอปสั่งฉ่ำเลย
ได้ได้ได้ โอ้
ไม่ทันละ
ทั้งสามคนเลยนะ
ได้เดี๋ยวลงเลย ทุกคนไปเจอใน
ได้
ไหน
แอป ลูกฮะ
ฮะ
แอปกล้องค่ะแอปกล้องนี่มี
แอปกล้อง
ให้แดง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 
ไปลง